ถ้าไม่งั้น ถ้าเราเอาออกให้โดนอากาศเร็วเกินไปก็อาจจะตายได้เลยนะครับ นี่ผมเอาออกให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง KaLaLand ครับ ผมเคยลงคลิปชำกิ่งมะสังไปแล้วนะครับ คลิปที่ผมเคยลงถ้าท่านติดตามท่านก็คงจะจำได้นะครับ มันเป็นกิ่งใหญ่นะครับ แต่เที่ยวนี้ผมจะจะลองเอากิ่งเล็กนะครับ
อืม
เอากิ่งเล็กลงไปชำดูว่ามันจะเป็นเหมือนกิ่งใหญ่หรือเปล่า จะติดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองเลือกหาดูกิ่งก่อนนะครับ มีลูกกำลังออกลูกเลยนะครับ แล้วลูกก็ร่วงลูกไหนมันแก่มากก็ร่วงลงดินนะครับ ไอ้พวกที่ร่วงลงดินปั๊บผมก็เก็บเอาไปไปเพาะเมล็ดด้วยนะครับสำหรับมะสังต้นนี้มันก็อยู่ข้างๆคอกแพะของเพื่อนเพื่อนสนิทกันนะครับเขาเลี้ยงแพะนะครับ
อืม
ต้นมะสังต้นนี้มันอยู่ข้างๆนะครับ ต้นสูงใหญ่มากเลยนะครับ
ลงมาแบบนั้นไอ้ตัวใหญ่
ได้มาแล้วครับกิ่งหนึ่งนะครับ ได้มาแล้วเดี๋ยวไปลองทดลองกันดูนะครับ ดูต้นสูงใหญ่ขนาดไหนนะครับ ต้นจริงๆตามธรรมชาตินะครับ
พ่อตรงนั้นเหมือนตกตกนะ
วันนี้วันที่สิบเจ็ดตุลานะครับ ได้ได้ลูกมะสังมานะครับ ได้กิ่งมาด้วย เดี๋ยวกิ่งนี้ กิ่งนี้เดี๋ยวผมจะลงชำต่อนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ผมได้ชำต้นนั้นแล้วนะครับ แล้วก็จะเพาะเมล็ดด้วยไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมากนะครับสำหรับช่อง KaLaLand นะครับ เอาง่ายๆนะครับทำให้มันง่ายนะครับอย่าทำให้มันยากทำยากไม่ต้องทำนะครับทำง่ายๆนะครับ ดูนะครับ เอาแบบนี้เลยนะครับจริงๆนี่ใบส่วนใหญ่เขาจะใช้มีดตัดเอานะครับ แต่ผมใช้มือเด็ดออกเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีประสบการณ์เรื่องนี้นะครับ คือลงกันสดๆเลยนะครับ แล้วก็มาปาดตรงนี้ปาดแบบนี้นี่ผมดูมาจากคลิปอื่นนะครับ ที่เขาปาดเขาชำต้นไม้นะครับ ปาดเสร็จแล้วก็เอาหัวหอมมาทาเร่งรากนะครับ ผมก็เลยลองทำตามเหมือนเหมือนเขาที่เขาทำด้วยนะครับ เพราะว่าลงแล้วมันไม่เสียตังค์นะครับลงลงฟรีนะครับ เพื่อนๆท่านผู้ชมก็ลองลงแบบผมก็ได้นะครับถ้าเสียตังค์ไม่ต้องไปลองนะครับ ถ้าเสียตังค์แล้วมันยากครับ ไม่เสียตังค์แล้วมันไม่ยากลองเลยครับ พอทาหัวหอมเสร็จทุก ทุกกิ่งแล้วเสร็จแล้วก็จิ้มลงไปเลยนะครับ แต่อันนี้ก็ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรนะครับ ดินก็พยายามอย่าไปใช้ดินเหนียวนะครับ เพราะว่าดินเหนียวรากมันไม่มันไม่อยากเดินครับ ใช้ดินร่วนนะครับ ท่านใดที่มีดินเหนียวก็ไปผสมแกบขี้เถ้านะครับ ผสมแกบขี้เถ้าผสมดินทรายนะครับ ถ้าเป็นดินเหนียวนะครับ
ต้นนี้คือ
ที่ผมทำใหม่ ภายในวันนี้นะครับ เสียบเสร็จก็เอาถุงครอบนะครับ เอาถุงครอบเพื่อไม่ให้อากาศมันถ่ายเทนะครับ แล้วก็เอายางรัดไว้ ถ้าถุงรั่วนะมันอาจจะไม่เป็นนะครับ น่าจะตายนะครับ พยายามอย่าให้ถุงรั่ว แล้วพยายามอย่าให้อะไรไปกัดถุงทะลุ อย่าให้ถุงขาดนะครับ
พ่อ พ่อครับ
ครับ แต่ต้นนี้ที่ผมทำเอาไว้แล้วนะครับ ที่ ที่ผมลงไปนะครับ เห็นไหมครับ ใบออก ทีนี้เดี๋ยวเรา ต้นนี้ผมลงคลิปไปแล้วนะครับ ผมเอามาลงให้ท่านดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ต้นนี้มันไม่มีรากนะครับ แล้วผมก็เอาลงให้ท่านดูไปแล้วว่าไม่มีรากนะครับ แล้วผมก็เอามาเสียบไว้เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าไม่ได้ทุกคุงถุมนะครับ หลังจากเราชำกิ่งมะสังไป เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาที่ผ่านมานะครับ วันนี้ก็คือวันที่หก วันที่หกพฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปถึงไหนแล้วเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยครับ ดูนอกถุงมันก็เห็นไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็ ดูรู้นะครับว่า มันมี ยอดโผล่ออกมานะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดดูสักถุงนะครับ เดี๋ยวลองเปิดดูสักยอดสักต้นหนึ่ง เดี๋ยวลองต้นนี้นะครับ แต่ถ้า ท่านผมเคยนะครับ เคยชำแบบนี้แล้วก็ดีใจนะครับ เห็นยอดออก เอาถุงออกเลยตายนะครับ เอาถุงออกเลยไม่ได้ต้อง ต้องค่อยๆเจาะรูนะครับ เจาะทีละรู นะครับ เจาะทีละรูทีละรูใจเย็นๆนะครับ ปล่อยไว้นานๆสักหน่อย จนกว่ารากมันจะออก ค่อยๆเจาะรูนะครับ อาทิตย์หนึ่ง สมมุติว่าอาทิตย์หนึ่งเราเจาะรูหนึ่งนะครับ แล้วก็อาทิตย์ที่สองก็เจาะอีกรูหนึ่งประมาณแบบนี้นะครับ ถ้าไม่งั้น ถ้าเราเอาออกให้โดนอากาศเร็วเกินไปก็อาจจะตายได้เลยนะครับ นี่ผมเอาออกให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับ ครับ ถ้า ถ้าเราไปปลูก เพาะเมล็ดนะครับ กว่าต้นมันจะอ้วนโตขนาดนี้มันก็ น่าจะนานนะครับ เดี๋ยว รีบคุมมันไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวกลัวมันตายครับ คุมมันไว้ก่อน ทีนี้ก็รอดูนะครับ แต่ผมผมยังไม่อยากรื้อดูรากนะครับ เพราะว่า กลัวรากเขายังจะไม่ออก เหมือนต้น เหมือนต้นที่แล้วนะครับ ที่ ผมชำกิ่งโตกว่านี้นะครับ แล้วรากมันมันไม่ออกนะครับ ใบออกแต่รากไม่ออก แต่ต้นนั้นผมไม่ได้คุมถุงเอาไว้แบบนี้นะครับ ต้นนั้นผมปล่อยตามธรรมชาติเลย อยู่แถวๆนี้เดี๋ยวผมมาให้ดูนะครับ นี่อยู่นี้เจอแล้วครับ นี่นะครับ ก็ยอดก็ค่อยๆหายไปค่อยๆหายไป อันนี้ อันนี้ผมไม่ได้คุมถุงนะครับ ต้นนี้ที่ผมเคยลงให้ดูถ้าท่านเคยติดตามแล้วท่านก็จะจำได้นะครับ ว่าที่ผมเคยลงให้ดูครั้งนั้นนะครับ ต้นนี้ผมไม่ได้คุมถุงแบบนี้นะครับ แต่เที่ยวนี้พวกนี้คุมถุงนะครับ แล้วก็ค่อยๆเจาะรู ถ้าคุณผู้ชมหรือเพื่อนๆ ทำแบบนี้ก็เห็นออกแบบนี้ก็อย่าไปเอาถุงออกนะครับ เดี๋ยวรอประมาณอีกสัก วันนี้วันที่หกพฤศจิกานะครับ ก็สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ประมาณยี่สิบวันนะครับ เราน่าจะรออีกประมาณสัก เดี๋ยวอีกประมาณสักยี่สิบวันหรือครึ่งเดือนนะครับ เดี๋ยวผมจะ มาแกะถุงให้เพื่อนๆและคุณผู้ชมได้ดูกันว่า ว่ามันมีรากออกหรือเปล่านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ช่อง KaLaLand นะครับชำมะสังนะครับ อันนี้กิ่งออกเยอะเลยนะครับ
ช่อง KaLaLand
ครับผม สวัสดีครับ